So far this summer, horror films
คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าสมมติเราย้อนเวลากลับไป แล้วเผลอลบผู้ชายคนหนึ่งออกจากหน้าประวัติศาสตร์โลก โลก pop culture ของเราจะเป็นยังไง ซีรีส์ดังระดับโลกอย่าง The Walking Dead อาจจะไม่มีวันเกิดขึ้น เกมตำนานอย่าง Resident Evil ก็อาจจะเป็นแค่ความว่างเปล่า และคำว่าซอมบี้ที่เรารู้จักกันดี ก็อาจจะยังเป็นแค่เรื่องเล่าไสยศาสตร์หมอผีวูดูในเกาะเฮติเท่านั้น ชายคนนี้เขาไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรเลยครับ ไม่ได้เป็นลูกเศรษฐี และไม่ได้มีเงินทุนถุงถังจากฮอลลีวูดด้วย สิ่งที่เขามีในมือมีแค่กล้องฟิล์มเก่าๆ เลือดปลอมราคาถูกๆ และวิสัยทัศน์อันแหลมคมที่มองเห็นความเน่าเฟะของสังคมมนุษย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของจอร์จ เอ โรเมโร ชายผู้ปลุกคนตายให้ฟื้นคืนชีพ และสอนบทเรียนสุดแสบสันให้เรารู้ว่า ปีศาจที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ศพเดินได้ แต่คือพวกเราเองครับ
Zombies cannot run. I say this definitively as the grandfather or the godfather of zombies.
จอร์จ แอนดรู โรเมโร เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 1940 ที่ย่านบรอนซ์ นิวยอร์ก พื้นเพครอบครัวเขาน่าสนใจมากครับ คือมีความหลากหลายทางเชื้อชาติสูงมาก พ่อของเขาชื่อจอเฮ เป็นลูกครึ่งสเปนที่ไปโตในคิวบา ส่วนคุณแม่แอนก็มีเชื้อสายลิทัวเนีย เรียกได้ว่าครอบครัวของเขาคือหม้อรวมวัฒนธรรม หรือ melting pot ขนาดย่อมๆเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้โรเมโรซึมซับความหลากหลายของมนุษย์ และส่งผลต่อมุมมองทางสังคมในงานของเขาในเวลาต่อมา พอโตขึ้นมาหน่อย โรเมโรก็เริ่มฉายแววศิลปินครับ เขาหลงใหลในศิลปะและภาพยนตร์มาก จนตัดสินใจเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนในพิตส์เบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องศิลปะการแสดงมาก พอเรียนจบปุ๊บ เขาก็ไม่รอช้าเริ่มต้นเส้นทางคนทำหนังทันที
เขาเริ่มจากทำหนังสั้นและถ่ายโฆษณาก่อน จนกระทั่งช่วงปลายยุค 60 เขาและแก๊งเพื่อนสนิทก็ตัดสินใจเปิดบริษัท Production House ชื่อเท่ๆว่า Image 10 Productions และจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เมื่อพวกเขาอยากจะสร้างหนังใหญ่เรื่องแรก แต่นายทุนก็ไม่มี สตูดิโอก็ไม่สน พวกเขาเลยต้องใช้วิธีลงขันครับ รวมๆกันแล้วได้งบมาประมาณ 114,000 ดอลลาร์ ฟังดูเหมือนเยอะนะครับ แต่สำหรับการทำหนังมันคืองบที่น้อยมากๆ แทบจะเรียกได้ว่ายาจกเลย แถมถ่ายๆไปเงินไม่พออีก พวกเขาถึงขั้นต้องเอา footage หนังที่ถ่ายไปแล้วเนี่ย ไปฉายให้นายทุนคนใหม่ดูเพื่อขอเงินเพิ่ม เรียกว่าสู้ชีวิตกันสุดๆเลยครับ
World's greatest makeup artist is applying my makeup.
ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็เป็นผลครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมปี 1967 ถึงมกราคม 1968 คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ ที่พวกเขาสร้างหนังเรื่อง Night of the Living Dead ขึ้นมา สถานที่ถ่ายทำก็สุดแสนจะดิบ พวกเขาไปเช่าฟาร์มโทรมๆในเมืองอีแวนซิตี้ที่กำลังจะถูกทุบทิ้งอยู่แล้ว เลยทำให้พวกเขาสามารถพังสถานที่ได้จริง ๆ ในระหว่างการถ่ายทำพล็อตเรื่องฟังดูเรียบง่ายมากครับ กลุ่มคนแปลกหน้าหนีตายไปติดอยู่ในบ้านไร่ และต้องรับมือกับศพที่ลุกขึ้นมาเดินเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก หนังทำด้วยฟิล์มขาวดำ งบก็น้อยนิด แต่ผลลัพธ์ที่ได้ มันคือปรากฏการณ์ครับ หนังทำเงินถล่มทลาย และกลายเป็นภาพยนตร์คลาสสิกระดับขึ้นหิ้ง จนถึงขนาดที่หอสมุดรัฐสภาอเมริกัน หรือ Library of Congress ต้องคัดเรียกเข้าไปเก็บรักษาในฐานะสมบัติของชาติ คิดดูสิครับ จากหนังเกรด B ทุนต่ำ กลายเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ แต่มีเกล็ดเล็ก ๆ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ เชื่อไหมครับ ว่าในหนังเรื่องนี้ไม่มีคำว่าซอมบี้หลุดออกมาเลยสักคำ โรเมโรเรียกมันว่า ghouls ครับ แต่สิ่งที่เขาสร้างไว้ มันได้กลายเป็นกฎเหล็กของซอมบี้ยุคใหม่ ที่เราใช้กันจนถึงทุกวันนี้ คือ 1. กินเนื้อมนุษย์ 2. กัดแล้วติดเชื้อ 3. ยิงหัวถึงจะตาย ซึ่งฉีกกฎเดิมๆของซอมบี้หมอผีวูดูไปอย่างสิ้นเชิง โรเมโรเปลี่ยนพวกมันจากทาสเวทมนต์ให้กลายเป็นศพชนชั้นแรงงาน เป็นแค่คนธรรมดาที่ลุกขึ้นมาทวงคืนพื้นที่ และกลายเป็นภัยคุกคามต่อสังคม
ทีนี้เรามาคุยเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าเลือดสาดกันบ้างครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจบริบทก่อนว่า หนังเรื่องนี้ฉายปี 1968 ซึ่งอเมริกากำลังลุกเป็นไฟ ทั้งสงครามเวียดนาม และการเหยียดสีผิวที่รุนแรงมาก โรเมโรไม่ได้แค่อยากทำหนังผีตุ้งแช่ แต่เขาแอบใส่ยาขมเคลือบน้ำตาลเอาไว้ จุดที่เปรี้ยวที่สุดของหนังคือ พระเอกของเรารับบทโดยดูเวนโจนส์ซึ่งเป็นนักแสดงผิวดำครับ ในยุคนั้นการให้คนผิวดำเป็นพระเอกนำเดี่ยวๆ แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในฮอลลีวูด แต่ที่พีคจนคนดูยุคนั้นช็อกตาตั้งคือ ตอนจบครับ เบนคือคนเดียวที่เก่งฉกาจรอดชีวิตมาได้ทั้งคืน แต่พอรุ่งเช้าเขาเดินออกมาจากบ้าน กลับถูกกลุ่มชาวบ้านและตำรวจผิวขาวยิงทิ้งหน้าตาเฉย เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นซอมบี้ ฉากนี้มันเจ็บปวดครับ มันคือการตบหน้าสังคมฉาดใหญ่ โรเมโรพยายามตะโกนบอกเราว่า ความตายจากศพเดินได้ ยังไม่น่ากลัวเท่าอคติและความเกลียดชังของคนด้วยกันเอง หลังจากความสำเร็จครั้งนั้น โรเมโรก็สานต่อตำนานด้วย Dawn of the Dead ปี 1978 คราวนี้เขาย้าย location ไปที่ในห้างครับ ถ้าภาคแรกด่าเรื่องเหยียดสีผิว ภาคนี้เขาหันมาด่าเรื่องบริโภคนิยมหรือ consumerism ครับ ลองจินตนาการภาพนะครับ ซอมบี้เดินเหม่อลอย วนเวียนอยู่ในห้าง ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เราที่เสพติดการช้อปปิ้ง โรเมโรบอกว่าพวกมันกลับมาที่ห้างเพราะสัญชาตญาณความทรงจำสมัยยังมีชีวิต มันสะท้อนภาพเราที่พยายามยืนยันตัวตนผ่านข้าวของแบรนด์เนม ผ่านการซื้อของ มันเจ็บแสบจริง ๆ ครับ ต่อมาในปี 1985 กับ Day of the Dead โรเมโรพาเราดำดิ่งลงไปใต้ดิน ในบังเกอร์ทหาร ภาคนี้เขาเล่นประเด็น การสื่อสารที่ล้มเหลว หรือ communication breakdown ครับ เราจะได้เห็นตัวละครซอมบี้ระดับตำนานชื่อบัฟซึ่งเป็นซอมบี้ที่มีสติปัญญา ฟังเพลงได้ ทำตามคำสั่งได้ ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ หรือว่า ซอมบี้ก็มีหัวใจ ในขณะที่พวกมนุษย์ทหารและนักวิทยาศาสตร์ กลับทะเลาะกันเองจนพินาศ โรเมโรสรุปไว้อย่างเจ็บปวดว่า โศกนาฏกรรมไม่ได้เกิดจากผี แต่เกิดจากการที่มนุษย์เราไม่ยอมฟังกันนั่นเอง
ข้ามมาฝั่งเกมกันบ้างครับ แฟนเกมเมอร์น่าจะรู้จัก Resident Evil หรือ Biohazard กันดี ในปี 1996 คุณชินจิ มิคามิ ผู้สร้างเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังของโรเมโรไปเต็มๆครับ จนสามารถสร้างแนวเกมใหม่ที่เรียกว่า Survival Horror ขึ้นมาได้สำเร็จ และเรื่องราวที่น่าเสียดายที่สุดก็เกิดขึ้นในช่วงปี 90 ครับ เมื่อทาง Capcom อยากสร้างหนัง Resident Evil พวกเขาทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือ ติดต่อไปหาบิดาแห่งซอมบี้อย่างจอร์จโรเมโรให้มาเขียนบทและกำกับ โรเมโรเขียนบทเสร็จในปี 1999 ซึ่งแฟน ๆ ที่เคยอ่านบทนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละ Resident Evil ของจริง มันมีความสยองขนพองสยองเกล้า และซื่อตรงต่อเกมมาก ๆ แต่ Capcom และสตูดิโอมองว่าบทของโรเมโรมันน่ากลัวไป และไม่น่าจะขายเป็นหนังแอคชั่นภาคต่อได้ พวกเขาอยากได้หนังยิงกันตูมตามมากกว่า เลยปฏิเสธบทของโรเมโร แล้วไปจ้างพอลแอนเดอร์สันมาทำแทน ผลก็คือหนัง Resident Evil ที่เราได้ดูกัน ที่มีอลิสกระโดดเตะซอมบี้ กลายเป็นหนังแอคชั่นเต็มสูบ จนแทบไม่เหลือความสยองขวัญแบบต้นฉบับ และกลายเป็นว่าตัวเกมภาคหลังๆ Resident Evil 4 5 6 ก็พลอยกลายพันธุ์เป็นเกมแอคชั่นตามกระแสหนังไปด้วย มันเป็นตลกร้ายนะครับ เกมที่เกิดจากแรงบันดาลใจของโรเมโร สุดท้ายกลับทิ้งจิตวิญญาณของโรเมโรไป เพื่อแลกกับผลกำไรทางการค้า
And the film director known as the father of zombie films has also died. George Romero was 70.
George A. Romero จากโลกนี้ไปเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2017 ด้วยโรคมะเร็งปอด เขาจากไปก่อนที่จะได้เห็นมรดกของเขาเบ่งบานถึงขีดสุด ทั้งในซีรีส์ The Walking Dead เกม The Last of Us หรือหนังซอมบี้ทั่วโลกที่ยังคงเดินตามรอยเท้าเขาอยู่ แต่แม้เจ้าตัวจะไม่อยู่แล้ว เสียงของเขายังไม่เคยเงียบหายไปจากวงการภาพยนตร์เลยครับ เพราะถ้าเราไปไล่ดูบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับรุ่นใหม่ๆ ที่ทำหนังหรือซีรีส์ซอมบี้ จะเห็นชื่อจอร์จเอโรเมโรโผล่มาเป็นแรงบันดาลใจแทบทุกคน อย่างผู้กำกับสายอังกฤษอย่างแดนนี่บอยลที่ทำ 28 Days Later หนังซอมบี้วิ่งเร็วสุดระทึก เขาก็เคยพูดในหลาย ๆ บทสัมภาษณ์ว่า ถึงแม้หนังของเขาจะตีความซอมบี้คนละแบบ แต่หนี้บุญคุณต่อ Night of the Living Dead ของโรเมโรมันชัดมาก เพราะเป็นหนังที่ทำให้เขาเห็นว่าซอมบี้ไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นเครื่องมือเล่าเรื่องความกลัวเชิงสังคมได้ ฝั่งสายคอมเมดี้สยองอย่างเอ็ดการ์ไรท์ผู้กำกับ Shaun of the Dead ก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ หนังทั้งเรื่องเป็นจดหมายรักถึงโรเมโรแบบตรงๆเลย ในหลายบทสัมภาษณ์ ไรท์เล่าว่าเขาดู Dawn of the Dead ตอนยังเป็นวัยรุ่น แล้วมันเปลี่ยนมุมมองเขาต่อหนังสยองไปเลย ทำให้เขาเข้าใจว่าจะให้คนดูรักตัวละคร หัวเราะไปกับมัน แล้วเจ็บปวดเวลาเห็นมันตาย แบบที่โรเมโรทำก็ย่อมได้เหมือนกัน
Look up the road, there's a lot more of them. Why are they
ส่วนสายแอคชั่นอย่างแซ็ก สไนเดอร์ผู้กำกับ Dawn of the Dead ฉบับรีเมคปี 2004 ก็เคยเล่าว่าตอนทำหนัง เขารู้สึกเหมือนกำลังไปจับต้องสมบัติของคนอื่น ต้องเคารพต้นฉบับของโรเมโรให้มากที่สุด เขาเลยพยายามรักษาหัวใจแบบโรเมโรเอาไว้ ไม่ใช่แค่เพิ่มฉากไล่ยิงซอมบี้ แต่ต้องยังคงความขมขื่นต่อสังคมและความชั่วร้ายของมนุษย์เอาไว้ด้วย ถ้าเรามองไปที่ The Walking Dead ผู้อยู่เบื้องหลังอย่างโรเบิร์ต เคิร์กแมน กับทีมผู้กำกับหลายคน ก็เคยยอมรับตรงๆว่า โลกหลังหายนะของ The Walking Dead
ตั้งไข่มาจากคำถามแบบเดียวกับที่โรเมโรเคยโยนใส่คนดู ถ้าสังคมพังทลายลงจริงๆ คนจะยังเป็นคนอยู่แค่ไหน นี่คือจิตวิญญาณแบบโรเมโรที่ถูกสืบทอดต่อมาอย่างชัดเจน แม้แต่ฝั่งเกม อย่างทีมสร้าง The Last of Us ก็เคยพูดถึงอิทธิพลของหนังซอมบี้คลาสสิกจากยุคโรเมโรอยู่เสมอ แม้ตัวเกมจะไม่ได้ใช้ซอมบี้แบบตรงๆ แต่การใช้สิ่งมีชีวิตติดเชื้อเป็นฉากหลัง เพื่อขุดลึกเข้ามาในด้านมืดของมนุษย์ ความเห็นแก่ตัว ความรัก ความสูญเสีย ทั้งหมดนี้คือแนวทางที่โรเมโรปูทางไว้แล้วทั้งสิ้น
เพราะงั้นพอเราหันกลับมามองเส้นทางของผู้กำกับรุ่นใหม่ๆ จะเห็นเลยว่าชื่อของ George A. Romero ไม่ได้เป็นแค่ตำนานที่ถูกเล่าซ้ำ แต่เป็นเหมือนครูใหญ่ของทั้งวงการสยองขวัญ ทุกคนหยิบเอาอะไรบางอย่างจากเขาไปคนละนิด บางคนเอาโทนความสิ้นหวัง บางคนเอาการวิจารณ์สังคม บางคนเอาวิธีสร้างตัวละครให้มีเลือดเนื้อ แล้วเอาไปพัฒนาต่อในงานของตัวเอง ในแง่นี้ ต่อให้โรเมโรจะไม่ได้มีโอกาสนั่งดูซีรีส์ The Walking Dead ซีซั่นหลังๆ หรือเล่น The Last of Us ด้วยตัวเอง แต่มรดกของเขาก็ยังเดินอยู่บนจอ ผ่านมือของผู้กำกับและนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่ทั่วโลก เหมือนซอมบี้ฝูงใหญ่ที่ไม่มีวันหยุดเดินนั่นแหละครับ